ค่ะชมกับช่องพังบานเย็นนะคะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็
เอาบานเย็นก็มาแล้ว
ตอนนี้
เอาดอกไม้มาให้พี่ทาโร่เหรอ
มีดอกไม้ด้วยนะคะบานเย็นมีดอกไม้ด้วยนะคะ
เอาดอกไม้ให้พี่ทาโร่เลย
เก็บเก็บเร็ว สูงเร็ว
เราดูนะคะว่าบานเย็นจะเอาดอกไม้ให้
เก็บ
หนุ่มทาโร่
เอาดอกไม้
เก็บมา
เลยยังไงโอ้ย
ให้
เก็บสูงเลยเก็บมาเก็บสูงเก็บสูงเก็บเร็วเก็บมาเก็บเก็บสูง
ทาโร่
เก็บดอกไม้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บานเย็นอกหักนะ
เก็บเลยเออเก็บสูง สูงเร็ว
โอ้โ
เอาเก็บแล
สูง
หทาโร่ได้เก็บดอกไม้
เออ้มานี่
วได้แล้วดอกไม้นะ
จาก สาวบานเย็นแล้วนะคะ หนุ่มทาโร่นะคะ
สูงเร็วสูง
เอาดอกไม้
สูง
บานเย็นได้เก็บดอกไม้
มาให้หนุ่มทาโร่
สูงเร็วสูงสูง
หอมแก้มกันด้วย
โอ้โหเราดูนะคะว่าหนุ่มสาวเขาจะทำอะไรนะคะ
สูง สูงสูงเร็วสูง
ความน่ารักของแต่ละเชือกนะคะ บานเย็นรับดีลูกบานเย
ทาโร่ก็เอาดอก็บอกดอกไม้ให้
น บานเย็นเล่นเล่นตัวเองแล้วนะคะ
ทาโร่เอาดอกไม้ให้คืนเลย ให้พี่บานเย็น
ไม่รับคืน
เอาดอกไม้ให้สาวบานเย็นนะคะ
เราดูนะคะ
มาจีบกัน
ว้าว
ชวนมาเล่นน้ำจะมาจีบกันเลยสองคนนี้
บานเย็นได้ส่งดอกไม้ให้หนุ่มทาโร่นะคะ
เขาคงจะคุยกันนะคะ
เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
ต่างก็มีความ
ทาโร่ได้ส่งดอกไม้ให้บานเย็น แต่บานเย็นกลับ เล่นตัวนะคะ
ทาโร่ ทาโร่ก็สวัสดีครับทักทายกันเจอหน้ากันแล้วก็ทักทายกันนะคะ
เราดูนะคะ
ทักทายกันทาโร่ทำอะไร
ทาโร่นี่ไม่ไหวเลยนะมาถึง
บานเย็น
ทาโร่บานเย็นนะคะจูจีกันแล้วนะคะแม่แม่คะ โอ้โห นานๆจะเห็นกันนะคะนานก็น่าจะอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ที่ไม่เคยได้เจอกันนะคะทาโร่กับบานเย็นนะคะ วันนี้แม่ขวานพ่อขวานก็ได้พาน้องทาโร่กับพี่บานเย็นนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ มา หากันนะคะ เล่นน้ำทักทายกันนะคะ
แม่แม่ เอฟ ซี เตรียมเชียร์ได้เลย คู่นี้ พี่บานเย็นกับทาโร่ ไปดูตอนน้องเล่นน้ำกัน บานเย็นสองรอบ
ไปเยอะกันแฝง บานเย็นก็มารอพี่ทาโร่รอน้องทาโร่นะคะรอน้องทาโร่ได้สักพักหนึ่งแล้ว หนุ่มทาโร่เล่นตัวนะคะ มารอดูนะคะว่าหนุ่มสาวเขาจะ ทำอะไรนะคะ ถึงที่เล่นน้ำแล้วนะคะ
บ้านบ้านไหน
แช่น้ำแล้วนะคะทาโร่
เฮ้ยปื้อ มัว มัว
ทาโร่แอบไปดมสาวอยู่
นี่เลยมัวเบ้าเลยนี่เลย
เราดูนะคะทาโร่ทาโร่ก็
เออ
อยู่อยู่ตูดบานเย็นนะ
น้อยลืมไป
อยากน้ำอยู่ค่ะทาโร่
แม่ควานก็อยากเล่นนะเพราะว่าร้อน
ทาโร่อาบน้ำดำน้ำใหญ่เลย
โอ้โห
ส่วนตูดที่บานเย็น พอควานก็จะมาเล่นน้ำด้วยนะคะอากาศร้อนคนก็อยากเล่นช้างก็อยากเล่น
นั่งลงลง ลงลง นั่งลง
อากาศร้อนนะคะอากาศร้อนมากค่ะ
ไอ้สลอยยีดบอ
บานเย็นมาเป่าน้ำใส่หน้าตัวเองเขินเขินพี่ทาโร่อยู่ อึแล้วอึใส่น้ำแล้วพี่บานเย็น
เราดูนะคะเราดูว่าแต่ละเชือก
อึต่อหน้าหนุ่มเลย
ทาโร่กับบานเย็นจะทำยังไงนะคะเราลุ้นได้เลยนะคะแม่แม่ค่ะเราลุ้นสอง
บานเย็น ทาโร่สงสัยเอ๊ะอะไรออกจากตูดเขา
คู่นี้ได้นะคะ ก็เป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะคะที่คู่นี้ยังไม่ได้เจอกันนะคะก็
โอ้โหน้ำใหญ่เลย
เป็นอาทิตย์กว่านะ เพิ่งได้เจอกันนะคะ
ควันก็เล่นอยู่ข้างหลัง
อือหือ ทาโร่เริ่มใกล้ชิดบานเย็นแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะบานเย็นก็อึแล้วนะคะ
อึใส่น้ำแล้วนะคะบานเย็นอึใส่น้ำแล้ว ทาโร่ชอบอะไรที่เล่นลึกๆนะคะ ชอบเล่นเลย เวลาขายผลไม้ออนไลน์นี่คือยืนนิ่งเป็นหุ่นยนต์เลยนะคะแต่เวลาอยู่ในน้ำนี่คือฟาดเลย
นะคะแต่ละเชือก
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะเล่นตัวอยู่สาวๆ
บานเย็นก็ ไม่เบานะคะแม่แม่ค่ะดูนะคะแต่ละเชือกนะคะพ่อควานของเราก็ได้ถูตัวให้ น้องบานเย็นแล้วนะคะ ทาโร่ทาโร่ไม่เบาเลยนะ อายแม่ควานบานเย็นด้วยเริ่มแล้วนะคะ จะขึ้น ทาโร่ยังไม่มีโอกาสนะคะ หาโอกาสไม่ได้
ลงมาไอ้สลอยยีแล้ว
เออลอยอยู่นี่
เดี๋ยวไอ้พัดอีก
ทาโร่นอนลงแล้ว ดูตูดบานเย็น
ไปมุดตูดก่อนเห็นนะ
ดูนะดูทาโร่ทำนะคะแม่แม่คะดูนะคะ แหมจูจีกันแล้วนะคะจูจีแล้วนะคะทาโร่
ทาโร่ดำน้ำดำน้ำโชว์ตูดขึ้นมา ใกล้ชิดกับพี่บานเย็นมากใกล้ชิดกันมากขึ้น
อากาศร้อนนะคะได้แช่น้ำเย็นๆนะคะ
อันนี้อยู่กับสาวอยู่
เยี่ยนะจังหวัดยา
กองเชียร์กันใหญ่เลยคู่นี้ แม่แม่เตรียมเชียร์ได้เลย เชียร์ได้เลยพี่ทาโร่กับบานเย็นนะคะ ทาโร่กับพี่สาวบานเย็น
มาเป็นกำลังใจให้สองคู่นี้ด้วยนะคะเข้ามาพูดคุยเชียร์เป็นกำลังใจให้สองคู่นี้ได้นะคะ เอานะคะเอาแล้วนะคะ ทาโร่นะคะทาโร่เบาๆหน่อยลูก ทาโร่เหมือนอยากจะขึ้นแล้วนะ <laughs> แต่ไม่มีโอกาสนะคะแต่ไม่มีโอกาส
แต่ต้องเราเราดึงกันน้อยย่องนะ ที่กันต่อยไง
ดูนะคะ อือหือทาโร่กับบานเย็น เริ่มแล้วนะคะบานเย็นนะคะบานเย็นโอ้โหบานเย็น
บานเย็นคือดำเอาสูงขึ้นมา ดำน้ำโชว์สูงขึ้นมา
โอ้โหหันตูดให้พี่ทาโร่ด้วยนะคะบานเย็นนะคะทาโร่นะคะ
ทำไมทาโร่ก็
โอ้โห ขึ้นมานะคะ พ่อควานของเราก็ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาจูจีกันนะคะส่วนพ่อควานนะคะก็แช่น้ำนะคะอากาศร้อนพ่อควานก็เล่นน้ำตาม
จำไง
กับพี่บรรเย็นกับน้องทาโร่นะคะหนุ่มสาวเนี่ย ตอนนี้ก็จูจีกันนะคะ เตรียมเชียร์ได้เลยนะคะแม่แม่ค่ะเตรียมเชียร์คู่นี้ได้เลยนะคะ โอ้โห
งานเพื่อนในซอยย่องงานเพื่อนสตึก ไปยังจีน
โอ้โหน่ารักมากนะคะน่ารักมาก อือหือ มันเย็นนะคะมันเย็น อืมทาโร่ทาโร่ทำอะไรอ่ะ ทาโร่ มันเย็นนะมาลุ้นได้นะคะมาลุ้นเตรียมลุ้นได้นะคะดูนะคะแม่แม่คะแต่แล้วแต่แล้วมันเย็นฉัน ทาโร่ทาโร่หาโอกาสมากเลยนะคะแม่แม่คะแต่ไม่มีโอกาสนะคะบานเย็นของเราก็ อย่างว่านะคะเล่นตัวหน่อยนะคะเราเป็นสาวเราก็ต้องเล่นตัวเป็นธรรมดา แต่ทาโร่นี่หาโอกาสยังไม่ได้นะคะเหมือนแบบว่า วันนี้ต้องเสร็จชั้นแน่อะไรประมาณนี้นะคะดูนะคะดูไหมคะแม่แม่คะ เอาเอาเอา เอาเอา เอา สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่พี่สิทุกท่านนะคะเกมเชียร์บานเย็นกับทาโร่ได้นะคะเราดูนะคะความน่ารักของสองเชือกนะคะเราดูคู่นี้ได้นะคะแม่แม่คะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทาโร่ ตายแล้วตายแล้วบานเย็นฉัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทาโร่ทาโร่ทำอะไรตูดที่บานเย็นน่ะ มันเย็นไม่ให้นะคะแม่แม่คะบานเย็นก็เล่นตัวเป็นธรรมดานะคะเราดูนะคะทาโร่ทาโร่จะทำทุกทางนะคะบานเย็นก็ทำทุกทางที่จะไม่ให้พี่ทาโร่นะคะดูสองสาวนี้เขาจูบกันแต่แล้วพลาดไปพลาดมานะคะทาโร่พลาดบานเย็นไปมาแล้วนะคะแม่แม่คะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยบานเย็นบานเย็นขัดขืนนะคะบานเย็นไม่ยอมค่ะ ทาโร่เบาๆลูก อุ้ยทาโร่กับบานเย็นนะคะแม่แม่คะอย่าลืมมาอุดหนุนผลไม้น้องนะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะสี่โมงเย็นนี้นะคะเราก็เปิดร้านนะคะฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้ามาอุดหนุนผลไม้น้องบานเย็นของเราด้วยนะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะตะกร้าห้าสิบคะแนนตอนนี้น้องบานเย็นยังขาดเหล็กนะคะฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะน้องจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้เราด้วยนะคะเราเปิดร้านสี่โมงเย็นนะคะวันนี้สี่โมงเย็นนะคะเข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะคนละตะกร้าสองตะกร้าก็มีค่าสำหรับเรานะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังบานเย็นด้วยนะคะ ดูนะคะดูนะคะทาโร่บานเย็นก็ยังว่านะคะ ตายแล้วบานเย็น <laughs> บานเย็นขัดขืน โอ้โหโอ้โห
พอแล้วเนี่ย
เราเชียร์ได้นะคะแม่แม่คะเข้ามาเชียร์คู่นี้ได้นะคะ ดูนะคะ ดูความน่ารักแต่ละเชือกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แม่ควานก็จะได้ปิด คลิปน่ารักน่ารักเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ ทำคลิปน่ารักน่ารักให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมใหม่นะคะ วันนี้พ่อแม่ควานบานเย็นก็ได้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทาโร่กับบานเย็นด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์เป็นสะพานบุญให้เราด้วยนะคะ เราเปิดร้านสิบ สิบหกนะคะ สิบหก สี่โมงเย็นนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะ น้องจะได้มีคะแนนสร้างโรงช้างนะคะ วันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กับช่องพังบานเย็น สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ